วิดีโอ
เอายัง
One two call.
ครับ นี่คือพิธีปิด แล้วก็งานเลี้ยงส่งนะครับ เป็นพิธีปิดแล้วก็เลี้ยงส่งไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็เป็นพิธีปิดของกองบังคับการหน่วยปฏิบัติการพิเศษกำจัดสุรา วันนี้เราก็ได้มีสมาชิกหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่มาร่วมงานกันในวันนี้นะครับ ผมในนามของผู้บังคับ กองบังคับการหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้ ก็มีในส่วนของเต้านะครับ นี่คือเต้ามาเป็นมือกีตาร์แล้วก็พ่อครัวนะครับ อันนี้เด่นครับ เอเย่นต์รายใหญ่นะครับจำหน่ายพุทรานะถ้าอยากจะได้พุทราพันธุ์ดีต้องติดต่อคนนี้เลยนะครับ
มักกะทันนะ
ครับผม แล้วก็อันนี้ออยครับ ออยนะครับ นี่คือมือหนึ่งของผมเลยนะครับ เรียกว่ามีงานมีการเรียกใช้เขาได้นะครับ
โอ้ย อย่าซูมกันคักหลาย
แล้วก็ประธานในงานครับ พี่สมชายเพียเสนานะครับ พี่ชายสุดหล่อของผม ส่วนมือกล้องนะครับ อาจจะไม่เห็น เพราะว่าเขาต้องไปถ่ายกล้องนะครับ นั่นคือพักพงศ์สุคูณนะครับ เพื่อนรักของผมเองนะครับ
โอ้ จะเอ่ยสามนามปานนั้น
แล้วก็
แจ็ค
ในช่วงเวลานี้ผมก็
แจ็ค ไอ้สไปเรล
คงจะ
ขอปิด
ได้กล่าวเปิดงานเลี้ยงสังสรรค์
และปิดด้วยครับ
เป็นการเลี้ยงส่งตัวผมเองนะครับ เพราะว่าผมต้องติดภารกิจไปดื่มสุรากำจัดสุราที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ขอปิดกองอำนวยการไว้ในช่วงเวลานี้ก็วันนี้ก็คงจะเป็นวันสุดท้ายนะครับ ก็คงจะไม่รู้ว่าจะไม่ได้เปิดทำการวันไหนอีกนะฮะ แล้วก็ในส่วนของหลายๆคนที่มาร่วมงานในวันนี้ก็ขอให้เต็มที่นะครับ เสียดายนะฮะหลายท่านไม่ได้มานะครับ ยังไงเดี๋ยวช่วงนี้ก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศการนั่งดื่มกินอาจจะหมดนิดเดียวฮะหมดไม่เยอะครับ นี่คือจิบจิบนะฮะจิบจิบของพวกเรานะครับ เพราะว่านั่งกินกันตั้งแต่ตอนเช้านะตอนนี้จะแดกน้ำมันหมูกันอยู่แล้วนะครับ <laughs> เอาว่ายังไงนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้ก็เดี๋ยวบรรยากาศเย็นๆนะจะมีเรียกว่ามีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็เดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ